มีสลึงพึงบรรจบ ให้ครบบาทอย่าให้ขาด สิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยคอยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน
สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนำละครสั้นมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมในหัวข้อความประหยัด พร้อมแล้วรับชมรับฟังได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะลูก ตั้งใจเรียนนะลูก
อืม
สิบบาท เอาไว้กี่บาทคะ ยี่สิบบาท
อันนี้ก็อยากได้ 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 อยากได้จังเลย อันนี้ ได้ อันนี้หนูจะไม่ซื้อ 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 อันนี้หนูจะไม่
สังคมศึกษา ศิลปะ พละศึกษา ไทย ภาษาอังกฤษ ดนตรี นาฏศิลป์
ไอ้ก้าวกิน
แม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะแม่ ต่อไปหนูจะเก็บเงินให้ได้เยอะๆ ถ้าเกิดหนูอยากได้ของอะไรหนูก็จะซื้อค่ะแม่
เก่งจังเลยหนูดีลูกแม่
เพื่อนๆ อย่าลืมทำตามหนูดีนะคะ ถ้าเราใช้ตังเป็น ก็ต้องเห็นเงินออมนะคะ
ได้หลายอย่างเช่นประหยัดน้ำ ประหยัดไฟฟ้า ช่วยการออมเงิน อย่างนักเรียนใช้ดินสอ เด็กๆควรที่จะใช้ทำไมนะลูกให้มันสั้นลงใช่ไหมคะ พยายามอย่าทำหายคือใช้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดถ้าใช้ไม่ได้เด็กๆก็สามารถ ทิ้งได้เพราะว่ามันใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะนี่คือการประหยัดได้ไหมคะได้สมุดเช่นเดียวกันสมุดนักเรียนถ้ามันเหลือ สามารถนำมาใช้ได้อีกได้ไหมคะ ได้ นี่คือลักษณะของการประหยัดของนักเรียนนะคะเพราะฉะนั้นเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ ครูสอนไปเป็นเรื่องของอะไรคะ ประหยัดอ่ะในชั่วโมงนี้ คุณครูขอจบ ในเรื่องของการประหยัดนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงต่อไปอ่ะหัวหน้าบอกทำความเคารพ
นักเรียนทำความเคารพคุณครู ขอบคุณค่ะคุณครู ไม่มีคนปิดไฟปิดพัดลมเลยเดี๋ยวเราจะปิดเอง จะได้ช่วยโรงเรียนประหยัด ไฟฟ้า
อุ้ยน้ำเหลือเยอะch ฉันเหลือเยอะจังเลยเทตรงนี้แหละ ใครลืมปิดน้ำเนี่ย แล้วปิดน้ำให้ดีกว่า โปรดช่วยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟเพื่อโรงเรียนของเราด้วยนะคะ